สวัสดีครับบังวานจากตรงเป็นตุงนะครับ มีรายงานจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไลน์แมนนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจ๊ากับอาร์เซนอลนะครับคนนั้นก็คือนะครับ คอนสแตนตินฮัสซิดาคิสนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรผู้ตัดสินอาชีพของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีบทลงโทษนะครับไลน์แมนฉาวผู้นี้แล้วนะครับห้ามตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเนื่องจากมีเหตุการณ์ในระหว่างพักครึ่งนะครับเมื่อพอลเทอร์นี่นั้นนะครับ เป่านกหวีดหมดเวลาในการแข่งขันครึ่งแรกแล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันเนี่ยนะครับได้เข้าไปสอบถามกับกรรม ไลน์แมนหรือผู้ช่วยผู้ตัดสินคนนี้นะครับเกี่ยวกับ ลูกที่มีปัญหาในเกมของครึ่งแรกดังกล่าวแต่นะครับกลับมีภาพหลุดออกมาว่านะครับพอลสแตนติน ฮัสซิคาดิสคนนี้นะครับได้ทำการชักศอกใส่ แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยนะครับสร้าง ความฮือฮานะครับสร้าง คอนเทนต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในแฟนบอล ของลิเวอร์พูลอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับจนนะครับ PGMOL นะครับได้ทำการพักงานแฮส ซิคาดิสนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยหรือ FA ของอังกฤษกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามที่แอนฟิลด์อยู่ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามกระแสเรียกร้องของแฟนบอลส่วนใหญ่ต้องการให้ปลด คอนสแตนตินออกจากการเป็นผู้ตัดสินอาชีพทันทีเพราะเนื่องจากพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่แฟนบอลรับไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่เคยแทบจะไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะครับในระหว่างฟุตบอลอาชีพของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูเลยนะครับเรามาดูกันต่อไปว่าไลน์แมนฉาวผู้นี้นะครับจะได้รับบทลงโทษอะไรบ้างนะครับในการกระทำสิ่งดังกล่าวนะครับกับแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับติดตามกันครับผมสวัสดีครับ